วัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไก่สวย เราเป็นเพื่อนกัน เพื่อนตั้งแต่เด็กเลย แต่เพื่อนมีผัวแล้วนี่ยังไม่มีผัว ก็เลยสวยน้อยกว่าเพื่อนเพราะเพื่อนสวยเยอะกว่า เพื่อนก็เลยมีผัว
อืม
เพื่อจะมีอีกคนที่เท่าไหร่ถ้าผัวคนนี้ตายอามาสักลองสวยดูก่อน แต่งหน้าซ้อมดูเผื่อผัวตาย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาว่าแต่งยังไง อยู่ได้มีผัวเลย เอาไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดอายุไขเรื่อง <laughs> ยิ้มเพื่อนยิ้มเพื่อนเราสวยไม่ต้องกลัวเรามั่นใจเราเป็นคนสวยเราจะทำยังไงก็ได้เราจะแต่งยังไงก็ได้ลิปก็ของเราหน้าก็หน้าเราไม่ต้องไปสนใจคนจะมองยังไงก็เรื่องของเขาใช่เรื่องของเราเรื่องของเราคือสวย เพื่อนสวยอ่ะเพื่อนมีผัวสองแล้วนะตายไปหนึ่งเหลือหนึ่งเดี๋ยวตายอีกหนึ่งจะได้อีกสอง
อืม เอ้ย
เออนี่แหละมีลิปแท่งเดียวก็สวยได้นะคะเราไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะหลายอันซื้อหลายอันเราแต่งไม่เป็นก็เท่านั้นแหละ
แต่งอะไรของเขาดูอะไรยายพอง
ยิ้มหน่อยเพื่อนยิ้มหน่อย <laughs> จริงใจเพื่อนเราสวย
ทำอะไรไม่รู้ยายพอง
อ่าเราแต่งหน้าเราแต่งหน้าให้เพื่อนเพื่อนสวยเป็นผู้หญิงเรานะอย่าหยุดสวยนะคะเราสวยในแบบฉบับของเราผู้หญิงทุกคนน่ะสวยหมดถ้าไม่ติดขี้เหร่ก็ <laughs> เออเรามีความสวยในมุมมองของเราทุกคนนะคะวันนี้เป็นบิวเกอร์บิวเกอร์หรือว่าเขาแต่งหน้าเขาแต่งหน้าให้เพื่อนนะคะเราสวยเราก็ต้องให้เพื่อนเราสวยด้วยเออเราเป็นคนสวยอ่ะเพื่อนเราซ้อมสวยไว้ก่อนเพื่อนเราสวยนะต้องสวยเพื่อนเราต้องสวยเราไม่ได้ติดขี้เหร่ถ้าคนถ้าคนไม่คนขี้เหร่ก็จะไม่มีผัวสองผัวสามแบบนี้หรอกอันนี้คนไม่ได้ขี้เหร่มากก็เลยมีผัวหลายคนเป็นธรรมดาของคนสวยใช่ไหมเออเดี๋ยวตายอีกคนนี้ก็เอาใหม่อีกไม่ได้แคร์นะเรื่องผู้ชายเนี่ยใช่ไหมสวยเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันตายก่อนไอ้คนนี้มันตายอีกต้องให้มันขึ้นป่าหาไม้แล้วนะแกนะให้มันตายตายแกเอาผัวใหม่เลยนะแต่งหน้าขึ้นไม่ใช่คนขี้เหร่ได้เนี่ยตายผัวตาย